ถ้าไปทำงานสบายๆแล้วก็กลับบ้านสบายๆเนี่ยเขาจะพอใจมากกว่า ซึ่งเราก็ไม่ขัดข้องเราถือว่าเราเป็นคนกลางทำให้เขา ได้แทนที่จะว่างงานนะแทนที่จะได้รับค่าตอบแทน 75% ก็อาจจะไปสู่โรงงานที่รายได้ 100% แล้วก็ทำงานชั่วคราว อันนี้เป็นลักษณะโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน แล้วก็คิดว่าณวันนี้บางโรง ก็มีเพื่อนช่วยเพื่อนข้ามต่างประเทศก็มีนะ อย่างโรงงาน ญี่ปุ่นที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ย ในเมื่อโรงงานที่เมืองไทยถูกน้ำท่วม 3-4 เดือนเขาก็จะส่งคนงานไปฝึกงานที่ประเทศเขา แต่คงไม่ได้ไปทุกคนเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันสูงก็อาจจะคัดบางส่วนคนที่เห็นว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจหรือคนที่สมัครใจอะไรทำนองนี้นะก็เราถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนที่ทำให้เขาได้มีงานทำในระหว่างที่โรงงานเดิมเนี่ย ได้หยุดกิจการ ก็ความจริงคนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเที่ยวนี้เนี่ยทั้งหมด20 กว่าจังหวัดเนี่ย 700,000 ณ วันนี้ 770,000 กว่าคนนะ เรามีการรายงานมาทุกเที่ยงวัน ทุกจังหวัดที่ประสบก็รายงานมาว่าโรงงานนี้มีผลกระทบ 770,000 กว่าคนณวันนี้เมื่อวานนี้ 750,000 กว่าคน แต่ตอนนี้ที่เพิ่มขึ้นก็คือในกรุงเทพพอน้ำเข้ามาเนี่ยร้านค้าก็ปิดก็ได้รับผลกระทบ ถามว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยได้รับ ผลกระทบถึงขนาดเลิกจ้างไหมยังครับ ที่เลิกจ้างจริงๆมีประมาณ 3,000 กว่าคน เพราะการเลิกจ้างนี่นายจ้างจะต้องบอกเขาว่าไม่ทำงานต่อแล้วเมื่อไม่ทำงานต่อแล้วต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย แต่ที่โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราช่วยก็เพื่อ รักษา สภาพการจ้าง ไว้ไม่มีการเลิกจ้างเขาไปทำงานชั่วคราวกลับมาที่เดิมเพราะเป็นความประสงค์ของนายจ้างเดิม คือเวลาเขา น้ำลดแล้วฟื้นฟูขึ้นมาใหม่เนี่ย ถ้าเขาไปรับคนใหม่เนี่ยมันทำงานไม่ต้องฝึกไง อันนี้ลูกจ้างเดิมที่เขาฝึกมาบางคนอยู่5 ปี 10 ปีมาแล้วเนี่ย สมรรถนะในการทำงานก็สูงอยู่แล้ว เขาก็อยากรับคนเดิมเพราะเขาถึงไม่อยากปล่อยหรือถ้าปล่อยก็ปล่อยชั่วคราว คนที่มีประสบการณ์นายจ้างไม่อยากให้ไป พอนายจ้างไม่อยากให้ไปเนี่ยเขาก็ เรียกว่าเขาก็จ่ายเงินเหมือนกับดูแลณวันนี้เนี่ยโรงงาน ที่บอกว่า 770,000 กว่าคนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมีคนงานที่นายจ้างยืนยันว่าจะดูแลไปตลอดเนี่ยนะประมาณ 280,000 กว่าคนก็คือว่ายินดีจ่ายค่าจ้าง 100% หรือ 75% ไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำงานได้ ถามว่าทำไมนายจ้างลงทุนขนาดนี้เพราะว่า คนเหล่านี้มีฝีมือมีประสบการณ์ถ้าปล่อยไปแล้วเพื่อนเอาไปนะก็จะเสียดายเพราะเขายอมลงทุนนี่บางโรงงานลงทุนขนาดไปเช่าโรงแรมให้ลูกจ้างอยู่นะ ชื่อก็ได้ของในเครือปูนซีเมนต์ SCG เนี่ย ไปเช่าโรงแรมแถวพัทยาให้พนักงานเขาไปอยู่จนกว่าน้ำลด นี่ก็ดูแลพนักงานขนาดนี้นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นว่าที่ยกตัวอย่างเพราะว่าเขาเป็นองค์กรที่ดีไงดูแลลูกจ้างดีเพราะลูกจ้างจะไม่ทิ้งเขา ผมก็เห็นว่าหลายโรงงานที่ทำอยู่นะวันนี้ เป็นการดูแล ลูกจ้าง ดีมากๆก็ลูกจ้างก็คงไม่มีคนไหนที่จะไปทิ้งนายจ้างที่ดีๆแบบนี้เพราะเราเชื่อมั่นว่าเมื่อโรงงานก็เปิดเนี่ยพวกนี้จะกลับมาทันที นี่เราอยากสร้างระบบนี้ขึ้นเยอะๆผมว่าไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างเนี่ย ต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน อย่าทอดทิ้งกันในยามยากนะต้องช่วยกัน คือถ้าต่างคนต่างเห็นแก่ตัวเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่า คนเรา เวลาอย่างนี้เนี่ยนะ ไปทิ้งไปเนี่ยนะ อีกคนก็มองว่าคนนี้ใช้ไม่ได้เขาก็ไม่สังกรรมด้วยก็เขาก็ไม่อยากทำงานร่วมอ่ะแล้วนายจ้างลูกจ้างต้องทำงานใกล้ชิดนะเพราะอะไรเพราะว่า นายจ้างเนี่ยในโรงงานเนี่ยนายจ้างลงทุนด้วยเงินมหาศาลถ้าเกิดว่า ระหว่างนายจ้างลูกจ้างเนี่ยไม่เข้าใจซึ่งกันและกันโอกาสการแกล้งอะไรกันมันมีเยอะเพราะนั้นผมเนี่ยอยากให้ทั้งสองฝ่ายรักกัน แล้วจะช่วยกันทำงาน ผลิตภาพแรงงานมันจะเกิด
ปกติคุณวิบูลย์ เวลาเขามาเช่าโรงงาน ที่มาเช่าเนี่ยสัญญาเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยกี่ปีนะครับต่ำสุด
3 ปีโดยประมาณ
3 ปี
นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย โปรโมชั่น3 เดือนก็ได้6 เดือนก็ได้
อันนี้คืออะลุ่มอล่วยช่วยกัน
ใช่ครับ เพราะว่า
อ๋อ
ไม่รู้จะทำยังไง ก็เอ้า
อืม
วิธีการเนี่ยดีที่สุด เพราะว่าไม่ได้เป็นสร้างเป็นภาระให้กับ ผู้ที่รับความเดือดร้อน
ครับ
นะฮะ ช่วยกันตรงนี้
มันจะมีโรงงานสำเร็จรูปประเภทที่ว่าเขาหิ้วกระเป๋ามาแล้วมาทำงานได้เลยไหมฮะที่นี่เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ประมาณแบบนั้นเลย
นอกจากสมมุติว่า เขาเข้ามาเช่าโรงงานเราเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะทำงานได้เลยเราให้บริการด้านอื่นๆอะไรอีกบ้างครับคุณวิบูลย์
ตอนนี้ผมเปิดอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของออฟฟิศ
อืม
นะครับ ตอนนี้มีคุยกันว่า เอ๊ะเราน่าจะทำออฟฟิศเนี่ย ให้เขาเช่าแล้วเช่าในราคาที่สมเหตุสมผล
อืม
นะครับ คือถูกอะเอาอย่างนี้ เอากันว่าถูก เพราะว่าผมก็คุยกับทาง หุ้นส่วนกันว่า เอ๊ะ เราน่าจะช่วยเขานะ ซึ่งทางหุ้นส่วนก็บอกว่าก็เห็นด้วย
อืม
น่าจะทำตรงนั้นขึ้นมา
อืม คือการที่มีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาตั้งโรงงานในบ้านเราเยอะๆเนี่ยคุณวิบูลย์คิดว่ามันส่งผลดีต่อเศรษฐกิจบ้านเรายังไงบ้างครับ
อย่างน้อยที่สุดก็อะไรนะครับเศรษฐกิจมันก็หมุนเวียนนะคนไทยเรามีการทำงาน
หนึ่งเขาก็ต้องมาจ้างงาน ครับ
นะฮะอย่าลืมนะครับเงินเนี่ยมันหมุนเวียนเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ยทำให้ เงินเมื่อจ่ายออกไปปั๊บแล้วเนี่ยไอ้เงินก้อนนั้นน่ะนะมันทำให้เกิดการหมุนเวียนทั้งหมดกี่ครั้ง
หลายรอบ
อย่างน้อยๆก็ต้องมีร่วม10 รอบ10 รอบนั่นก็คือประโยชน์ละ
มีเป็นเงินทุนหมุนเวียน
ใช่ครับ
มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น
ใช่ครับเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเลยนะที่ง่ายๆเอาว่าคนมีตังค์อ่ะ คนมีตังค์ปั๊บแล้วปัญหาทั้งหลายทั้งมวลมันจะลดลงนะ
อืม
<laughs> คือ พอมีตังค์ปั๊บแล้วมันก็แก้ปัญหาอะไรได้เยอะแยะ ปัญหามากๆก็กลายเป็นปัญหาน้อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีสตังค์ปัญหาน้อยๆกลายเป็นปัญหามากมายเลย
อืม ใช่ กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ด้วย
ตรงนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ โรงงานมาเยอะปั๊บเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรด้วยรู้ไหมครับเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
เรื่องอะไรครับ อืม
เราต้องคำนึงถึงตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรให้จัดการ ให้เขาอยู่ร่วมกันได้
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ร่วมกันได้หมด ท่ามกลางของความเปลี่ยนแปลง
แล้วเขามีโอกาสมาถ่ายทอดโน้ตฮาวให้เราบ้างไหม
แน่นอนครับคนไทยเนี่ยน่ารักนะสอนแล้วจำพอจำปั๊บนั่นก็คือใช่ครับแล้วคนไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นพวกประเภทอะไรนะ
เขาสอนเรา
ขโมยเทคโนโลยี เรายังไม่ถึงขนาดนั้นประเภทหักหลัง มีโรงงานแบบนี้สมมุติทำโรงงานทำชาม อีกไม่นานมาปั๊บข้างๆโรงงานของคุณเนี่ยก็จะเกิดโรงงานแบบนี้มันไม่เกิด
ไม่ที่นี่ไม่มีอย่างนี้แต่ถ้าเป็นที่อื่นอ่ะอาจจะ
คือ คนไทยเนี่ยไม่เป็น คนไทยไม่เป็นนะฮะแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับประเทศอื่นเนี่ย
ทำเลย
คนละเรื่องนะคนละเรื่องกัน
นี่คือเสน่ห์ข้อหนึ่งด้วย
จะ เสน่ห์ข้อหนึ่งคนไทยน่ารักคนไทยสอนง่าย
อืม
คนไทยดีมานด์ไม่มาก ขอให้จับจุดกันให้ได้
อืม
นะครับจับจุดคนไทยได้ปั๊บเนี่ยหมูเลย หมูเลยครับ
ทำงานร่วมมาได้อย่างมีความสุขเลย
ครับเพราะว่าอะไรเพราะคนไทยเป็นคนที่อะไรนะ จิตใจจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยจิตใจโอบอ้อมอารี
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่
บีบคั้น ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ธรรมชาติของเราไม่ใช่อย่างนั้น
ธรรมชาติของเราไม่ใช่คนไทยเนี่ยเป็นคนง่ายๆนะครับ
ครับ
เป็นคนขี้ลืม <laughs> นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
<laughs> ลืมกัน ครับ
มันก็มีทั้งดีทั้งเสียนะปนๆกันไปเพียงแต่ว่าคุณจะ
อ่า ครับ
ดึงพอยต์นั้นนะเข้ามาตรงไหนเท่านั้นเอง
เอาละครับเดี๋ยวเราจะให้คุณวิบูลย์พาไปดูต่อนะครับว่าตัวของอ่างเก็บน้ำหรือว่าแก้มลิงเนี่ยที่ว่ากันว่าจะสร้างความมั่นใจให้อีกส่วนหนึ่งว่าน้ำเนี่ยไม่ว่ามาแค่ไหนเนี่ยอมตะนครบอกว่าเอาอยู่นะฮะอย่างน้อย 95% พาไปดูหน่อยครับคุณวิบูลย์ครับ
ได้ครับเชิญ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 เลยครับ
นะครับ ด้านหลังผมนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นบ่อดินครับบ่อที่เขาขุดดินขึ้นมาใช้ แล้วก็เป็นบ่อในการกักเก็บน้ำฝนหรือว่าน้ำดิบในยามที่ฝนตกลงมาด้วย ในขณะเดียวกันนะครับ ก็สามารถจะใช้ประโยชน์เป็นแก้มลิงด้วย ผมดูขนาดแล้วเนี่ยจากจุดที่ผมยืนอยู่นะฮะชะโงกลงไปข้างล่างประมาณ 30-40 เมตรนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามองไปเนี่ยคาดว่าน่าจะเก็บกักน้ำได้จำนวนมหาศาลเลย ผมถามว่านี่คืออ่างเก็บน้ำหรือว่าแก้มลิงที่ใหญ่ที่สุดสำหรับนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครหรือเปล่า เขาบอกไม่ใช่นะฮะ นี่เล็กที่สุดครับคุณผู้ชมครับ งั้นอีกคู่หนึ่งเราจะไปดูนะครับว่าแล้วตรงไหนล่ะที่เป็นแก้มลิงที่ใหญ่ที่สุด ที่เป็นแก้มลิงที่ใหญ่ที่สุดของนิคม อุตสาหกรรมอมตะนครแห่งนี้ครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อครับ
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะคำถามถามว่า นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจะจัดมหกรรมรับสมัครงานกว่าหมื่นตำแหน่งเมื่อใดค่ะ ระหว่างข้อที่ 1 วันพุธที่ 23 พฤศจิกายน 2554 หรือข้อที่ 2 วันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม 2554 ค่ะ ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งมาที่ 0830632863 0830632863 ลุ้นรับของที่ระลึกจำนวน 5 รางวัลค่ะ
เฮฉลองทุกอาชีพ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็กู้ได้ แค่มาคุยกับเราที่กสิกรไทย
ในอดีตเราเจอวิกฤตนับครั้งไม่ถ้วน แต่ทุกครั้งเราสามารถฟันฝ่าและกลับมายืนได้อย่างแข็งแรงกว่าเดิม ครั้งนี้ก็เช่นกัน เราจะช่วยกันนำพาประเทศไทยก้าวข้ามวิกฤตไปให้ได้ กลุ่มปตท.จะเป็นอีกหนึ่งพลังร่วมกับคนไทยที่จะช่วยกันฟันฝ่าและฟื้นฟูประเทศไทยให้กลับมาแข็งแรงอย่างยั่งยืน
คนไทยไม่ทิ้งกัน ออมสินรวมใจสู้ภัยน้ำท่วม เงินฝากประจำ 99 วันจากธนาคารออมสิน ทุก 50,000 บาท ธนาคารออมสินร่วมสมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม 99 บาท พร้อมให้ดอกเบี้ยสูงถึง 3.65%ต่อปี เงินต้นขยับดอกเบี้ยขยาย น้ำใจไม่เคยหาย คนไทยช่วยกัน เงินฝากประจำ 99 วันจากธนาคารออมสิน สมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ฝากได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2555 ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา สอบถามโทร 1115
ช่วง รู้ก่อนรวยกว่า
Calendar spread ใช้ความต่างระหว่างซีรีส์ใกล้กับซีรีส์ไกลก็คืออย่างนี้ ซีรีส์ใกล้ขายซีรีส์ไกลซื้อเรียกว่า bull spread ถ้า bear spread ทำกลับกันอย่ารู้มาก ถ้าฟังทั้งสองอย่างจำทั้งสองอย่างเดี๋ยวกลับกันทำกลับกันแล้วมันผิด bull ก็คือว่าคิดว่า spread นี้มันจะกว้างขึ้นมันจะขึ้น มันกำลังจะขึ้น กำลังทำกลับกัน ขาย Gold Future ซีรีส์ใกล้ ซื้อ Gold Future ซีรีส์ไกล เรียกว่า Bull Spread ขาย Gold Future ซีรีส์ใกล้ ซื้อ Gold Future ซีรีส์ไกล อย่างนี้ความเสี่ยง ต่ำมาก เรียกว่าเกือบไม่มีความเสี่ยงเลย Margin ใช้น้อยเหลือแค่เพียงประมาณ 30% ของปกติเท่านั้นเอง เช่นปกติ 50,000 อาจจะต้องการแค่ 15,000 เท่านั้นเอง ทั้ง Silver และ Gold เพราะว่ามันเป็น calendar spread เมื่อกี้ เป็นวิธีการทำกำไรของ Gold Future แบบไม่มีความเสี่ยง แต่สิ่งที่ท่านซื้อขายอยู่ทุกวันเขาเรียกว่า outright outright ก็คือเปิด long position หรือเปิด short position อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งไอ้อย่างนี้จะมีความเสี่ยงเต็มๆตามที่ผมพูดแล้ว จะเป็นความเสี่ยงเต็มแต่การเล่น spread ย้ำอีกทีหนึ่ง ซื้ออันหนึ่งขายอันหนึ่งในคนละซีรีส์ โดยมุ่งหวังว่าถ้าทองมันยังขึ้นต่อ มันจะถ่างกัน หมายความว่า spread เดิมเนี่ยซีรีส์ใกล้กับซีรีส์ไกลสมมุติว่ามันถ่างกันอยู่150 บาท